สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมลในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยฤดูหนาวค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณวันนี้คุณครูมลแต่งกายด้วยชุดอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ครูมลใส่เสื้อโค้ทใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงขายาว เพื่อให้เหมาะกับการแต่งกายในฤดูหนาวค่ะ เมื่อฤดูหนาวผ่านเข้ามา เราต้องแต่งกายให้รับกับฤดูหนาว เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่น วันนี้คุณครูมลมีวิธีการปฏิบัติตนในฤดูหนาว ซึ่งมีทั้งหมด แปด ข้อค่ะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนในฤดูหนาวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลายคนดีใจที่ได้สัมผัสกับลมหนาวในประเทศไทยกันเสียที แต่สิ่งที่มากับลมหนาวๆเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องดีเสมอไปนะคะ เพราะเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณได้ วันนี้เราจึงมีวิธีดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้ ให้แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เรามีแปดวิธีดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาว ปลอดภัยไร้โรค จากกรมอนามัยมาฝากกันค่ะ หนึ่ง เลือกทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ นอกจากอาหารที่ปรุงสุกใหม่จะสด สะอาดอร่อยแล้วนะคะ ยังเสี่ยงพบอาหารเน่าเสีย หรือแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการท้องเสีย ท้องร่วง ได้น้อยกว่าอาหารที่ค้างคืน อาหารที่อุ่นร้อนๆ ยังสามารถให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้อีกด้วยค่ะ สอง ดื่มน้ำอุ่น น้ำสมุนไพร น้ำอุ่นและน้ำสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนอย่างน้ำขิง นอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น บรรเทาอาการหนาวเย็นได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตได้อีกด้วยค่ะ สาม ทานผักและผลไม้รสเปรี้ยว ผักและผลไม้รสเปรี้ยว อย่างเช่นส้ม มะนาว องุ่น ส้มโอ สตรอเบอรี่ มักมีวิตามินซีสูง นอกจากจะช่วยต่อสู้กับโรคหวัดได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ยังช่วยบรรเทาอาการไอ และทำให้ชุ่มคออีกด้วยค่ะ สี่ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แม้ว่าอากาศจะเริ่มหนาว ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เราทานไขมันจากสัตว์ แป้งและน้ำตาลเข้าไปมากๆ เพื่อช่วยให้คลายหนาวนะคะ เพราะจริงๆแล้วบ้านเราก็มีอากาศหนาวเย็นได้ไม่นาน แต่ไขมัน แป้งและน้ำตาลที่เข้ามาแล้ว กว่าจะออกไปจากร่างกายมันนานกว่ามาก ดังนั้นควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ไปเลยดีกว่าค่ะ ห้า ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ เชื้อโรค แบคทีเรียและไวรัสต่างๆ จะไม่สามารถเข้ามาทำร้ายร่างกายของเราให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันเชื้อโรคที่ดีนะคะ เสมือนเรามีทหารที่แข็งแรง และมีฝีมือคอยประจำการอยู่ที่หน้าประตูเมืองตลอดเวลา วิธีที่จะทำให้ทหารเหล่านี้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะ หก สวมเสื้อผ้าให้หนาขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าคนจะหาว่าบ้าเห่อหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากอากาศข้างนอกหนาวเกินกว่าที่เสื้อบางๆที่ใส่อยู่เป็นประจำจะทนไหว ก็ให้รีบไปเปลี่ยนเป็นเสื้อแขนยาวตัวหนาๆ หรือจะใส่เสื้อกันหนาวทับอีกชั้นก็ได้ ทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ คือปัจจัยหลักที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงและไม่เป็นโรคได้ง่ายๆค่ะ เจ็ด ระวังการก่อไฟ บ้านที่ใช้วิธีให้ความอบอุ่นแก่สมาชิกภายในบ้าน ด้วยการล้อมวงผิงไฟข้างกองไฟที่จุดเอาไว้นะคะ ขอให้ระมัดระวังให้ดี เพราะระหว่างที่ผิงไฟอยู่ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ หรือไฟลวกได้ค่ะ แปด ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แก้หนาว เครื่องดื่มที่เป็นน้ำอุ่น และน้ำสมุนไพรรสชาติเผ็ดร้อนเท่านั้น ที่จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายได้ เพราะหากเป็นผู้ที่ร่างกายไม่แข็งแรงเต็มที่ มีโรคประจำตัวที่เราอาจจะรู้อยู่แล้ว หรือเป็นมาโดยตลอด แต่ไม่เคยเข้ารับการตรวจให้รู้ อย่างโรคมะเร็ง หรือโรคหัวใจ การดื่มแอลกอฮอล์แก้หนาว อาจส่งผลให้เสียชีวิตกระทันหันได้นะคะ นอกจากนี้ แอลกอฮอล์ยังมีฤทธิ์ไปขยายหลอดเลือดบริเวณผิวหนัง มือ เท้า ทำให้เลือดไหลเวียนดี ทำให้รู้สึกว่าร่างกายของเราอุ่นเฉพาะในตอนแรก แต่เมื่อเส้นเลือดขยาย กลับทำให้ร่างกายสูญเสียความร้อนได้ง่ายขึ้น และฤทธิ์แอลกอฮอล์อาจทำให้ง่วง และหลับท่ามกลางความหนาวจนเสียชีวิตได้เช่นกันค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนในฤดูหนาวไปแล้ว คุณครูมนหวังว่าเด็กๆคงปฏิบัติตนให้ถูกต้องในฤดูหนาวนะคะ เพื่อป้องกันให้ตัวเองแข็งแรง และอยู่ได้ในฤดูหนาวได้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมนขอพบเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ